เย้ปนเชื่อป่ะไอ้เหี้ยวันนั้นนะเว้ยแม่กูอ่ะให้กูอ่ะไปซื้อผักที่ตลาด และไอ้เนี้ย กูก็ไปซื้อเว้ยเย็ดแม่เจอคนแม่งต่อยกันไอ้เหี้ยกูก็เข้าไปดู ที่ตลาดโอ้ยเย็ดแม่กูกะว่าแม่งตายอ่ะ เย็ดแม่มาก็เห็นคนแม่งมุงเป็นร้อยอ่ะเย็ดแม่ แล้วเรื่องอะไรวะ ต่อยกันไอ้เหี้ยเรื่อง หึงเมียเย็ดแม่ คุยแล้วก็ไม่เด็กเมียอ่อน เออไอ้เหี้ยกูถามป้ากูไปถามป้าแถวนั้นอ่ะ ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นไงบ้างเขาบอกว่าผัวเมียกัน เป็น ผัวไอ้ผัวเนี่ยเขาหึงเมีย
คุณสลึงก็เจอคุณสลวย แล้วเขาก็ด่าไอ้หัวควายมันทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ ต่อมาคุณสลวยสลบไปไม่รู้สดินคู่ใหญ่เป็นเพราะอะไรไม่มีใครรู้ว่า ในเหตุการณ์มันก็ดำเนินผ่านไป มีคนรอบข้างสงสัยทำไมไม่ดีกันด้วยเหรอวะ กับผมก็เดินเข้าไปทันใดอยากดูเหตุการณ์ใกล้ๆ ต้องมีคนตายบ้างแหละนะเรื่องราวมันโอลหม่านใช้ได้ แต่ว่าไม่มีคนตายปอตะลึงไปเลยไม่เหนื่อยจ้ะซื้อความก็หอนยกใหญ่แล้วก็มีสาวนิสัยท่านจะเป็นต้นเหตุ เธอชื่อว่านางสาวนุชรีเธอก็ชี้แจงทันทีว่าสลึงใส่ทุเรศ และแล้วก็มาเริ่มขี้คายหึงหวงชิบหายวอดวายเป็นประจำทุกเพศ แค่สลวยเพราะรูปหล่อเพราะรวยสลึงไอ้สลึงเฮงซวยครับว่าสลวยจะมาเย็ด หมดเซ็กกันพลวันก็ไม่ดีเหมือนกันนะหนูชอบเหมือนกันนะคุณพี่เดี๋ยวหนูกลัวโรคเอส ข้ามคืนผ่านไปรุ่งเช้าวันใหม่สลวยงงเดินสติสตังหายไปมันเครียดแค้นในจิตมันเครียดแค้นในใจมึงโดนแน่มึงต้องโดนไอ้สลึงมึงต้องตายมันตรงไปว่าสลึงมันพกไปพื้นด้ามใหญ่มันเอาจริงมันกะยิงเตรียมพร้อมเล่นไก่มันถึงที่หมายสลึงเห็นตกใจบอกว่ายังไม่ต้องชายอย่าผีผามไปมีอะไรให้พูดกันอย่าคิดสั้นเดี๋ยวมันไล่สลึงนิ่งสลบกองเบียร์เย็นก่อนไหมหน้ามือเป็นหลังตีเหมือนเวทมนต์สะกดใจสลวยระวังยาสลบด้วยแรงพิษ เท่าไหร่เบียร์จะไหลมีพิษมันลำเทียนิดสลบแรงพิษ สิ่งที่คิดสลึงยังในจิตบอกเกิดเผยความไม่ประดิษฐ์บอกเกิดในความซาดิส ถ้าไม่ถึงตะลึงไปเลยผมคิดว่าผมฟังผิด สลึงเป็นเกย์กระเจียวใหญ่เกย์คิงโรคจิตมันมีเมียบังหน้าไม่สังคมด่าว่าเธอมีที่เซ็กเสียตรงหน้าศีลธรรมจันไรเป็นยังไงช่วยบอกหน่อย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 
จำวันนั้นได้ไหมวันที่กูเล่าให้มึงฟัง ที่คนต่อยกันในตลาดอ่ะไม่ใช่ว่าหึงเมีย หึงกูขาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจริงเลยใช่ไหม